สวัสดีค่ะ วันนี้ nanni มีอะไรนะคะ ก็มาต่อกันเลยนะคะ ที่น้องถุงใหญ่นะคะ ก็ ไม่รอช้าค่ะอ่ะพาไปชมบรรยากาศช็อปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อคลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ชมตัว บรรยากาศช็อปที่รีวิวน้องพาสปอร์ตไปนะคะ ก็ เดี๋ยวกลับมาชมเปิดถุงพร้อมๆกันค่ะ บรรยากาศช็อปนะคะก็เรียกได้ว่า ค่อนข้างประทับใจนะคะ แต่ว่าก็คือ ลูกค้าก็เยอะมากๆ แล้วก็แต่เจ้าหน้าที่ก็น่ารักค่ะ SA ก็น่ารักไม่มีความแบบว่า เชิดหยิ่งอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ กิฟเองก็เจอ SA น่ารักด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าแอบกระซิบว่าปีเนี้ย you รู้หรือยังว่า you ซื้อเกิน 5 ใบแล้วนะ จริงๆเขาจะมี limit นะคะว่าปีหนึ่งเนี่ยจะไม่ให้ซื้อเกิน 5 ใบนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าบอกอ้าวเหรอตายแล้วไม่รู้ตัวเลยเขาบอกว่าแล้วนี่ประวัติมันขึ้นเป็นใบที่เท่าไหร่บอกวันนี้เป็นใบที่ 7ละแล้วก็บอก แต่ SA ก็น่ารักมากๆนะบอกว่าแต่ I ก็ไม่สนใจอ่ะขายเพราะว่าคือเขาดูจากการที่คือเราคงเขาคงดูจากการที่ว่าเราใช้จริงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาก็บอกว่าก็ดูมีแต่แบบว่าของ ที่ you ใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ย I ก็เห็นแล้วว่า you ใช้แบบสารพัดจะใช้ก็เลยแบบโอเครอดไปว่าแบบว่าไม่ใช่แบบว่าพวกหิ้วขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ แอบมีรับหิ้วไหม <laughs> นิดนึงไม่หรอกค่ะก็แบบว่า จริงๆก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้าเกิดแบบใครอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็จะช่วยดูให้เลยประมาณนี้นะคะอ่ะไม่รอช้าเรามาเปิดถุงกันเลยดีกว่านะคะกลับมาเลยผูกโบมาเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็ ค่อนข้างถามว่าสาขาที่ ปารีสประทับใจไหมก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ก็อย่างเดียวก็คือว่าคนเยอะมากมากๆนะคะ แล้วก็ข้อดีของช็อปที่ปารีสนะคะ ก็คือวางราคาไว้ให้เห็นเลยนะคะ คือไม่ต้องมาคอยแบบเปิดสมุดให้ดูเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าคนลูกค้าเยอะมากๆค่ะ ก็คงแบบว่ามาคอยเปิดสมุดตอบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็คือว่าแบบว่าโอเคดีจะเหมือนที่ช็อปอเมริกาที่ซานฟรานที่นิวยอร์กเนี่ยก็ยังเป็นเปิดสมุดแต่ที่ซานฟรานเนี่ยบางตัวเขาก็จะวางราคาไว้ให้เลยอะไรเงี้ยนะคะคงเป็นอย่างที่ว่าค่ะเอเชียเดี๋ยวนี้ซื้อเยอะช็อปเยอะอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เลยบอกว่า เพื่อความสะดวกโอเคก็แปะสติกเกอร์มาเรียบร้อยนะคะแล้วก็ โอเค มาแล้ว ก็ ห่อกระดาษมาเรียบร้อยนะคะ ภายในถุง โอ้เพิ่งจะเห็นว่าถุงใหญ่มีให้ตัวตอนนี้เขามีอาจจะเป็นแคมเปญค่ะ เป็นแคมเปญเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเนี่ย ก็คือเขาก็จะเป็นในเรื่องของการรณรงค์นะคะ ไฟป่าอะไรประมาณนี้ฝรั่งเศสก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เขาแบบ CHR อะไรประมาณโอเค ตัวเล่มก็ เห็นคนเยอะก็เลยไม่กล้าให้เขาออกไอตัวที่เป็น ใบเสร็จกระดาษนะคะ ก็บอกอ่ะมาแค่ บิลอันนี้ก็พอนะคะ เห็นใจเจ้าหน้าที่ค่ะ คน ลูกค้าในช็อปเยอะมากนะคะ แล้วก็โอเค มีโอ้ ไม่ กระเป๋าอยู่ในนี้นะคะ แต่อุตส่าห์ให้กระดาษห่อมาด้วยนะคะก็คงแบบว่านะอายุเผื่อยูอยากจะไปห่อเองให้เป็นของขวัญใครนี่นะคะ ก็เป็นความใส่ใจค่ะว่าไม่มีเวลาห่อให้ก็ยังอุตส่าห์แนบ มาเปิดถุงกันเลยดีกว่า จริง จริง จริงใบนี้ก็เกินความคาดหมายค่ะ ไม่ได้กะว่าอยากจะมี paint น้องหัวใจอะไรนี่เลยนะคะ แต่ว่า SA ก็แบบว่าเชียร์ว่า เธอ ใบสุดท้ายคือในช็อปอะค่ะ รุ่นถ้าไม่ paint นะคะ คือไม่มีของเลยนะคะ แล้วก็ยังตอบไม่ได้ว่าของจะเข้าเมื่อไหร่อะไรยังไง แล้วก็ ตอนแรกเนี่ย SA ก็บอกว่า ไม่มีสินค้าไม่มีอะไรเลย จนเขาคงดูประวัติอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็ไปหยิบใบนี้มาให้ แล้วก็ เป็นสีเทาแหมหนึ่งในคอลเลกชันสีนะคะ ก็ เนี่ยเอาไปเถอะ เพราะว่าเป็นใบเดียวที่มีนะคะ แล้วก็ แต่มันหนักไอ้ตรงน้องหัวใจเนี่ยแหละค่ะ แค่ค่า paint น้องหัวใจนี่ก็คือต่างกับราคาปกติที่ไม่ได้ paint นะคะ อยู่ที่ 300 ยูโร ก็เลยแบบ ไม่ได้อยากได้หัวใจเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ แหม อ่ะไหนๆก็ไหนๆ โดน SA ตกความว่าใบสุดท้ายนะคะอ่ะเราไม่รอช้าเรามาดูภายในกระเป๋ากันเลยดีกว่าอ่ะก็จะมีป้ายกระดาษมานะคะ ก็เป็น made in France นะคะ แล้วก็มีหู หิ้วถอดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวกิบเอา แหมเอาตัวนี้หลบก่อนมันบังสายตานะคะ ถอดออกนิดนึง ตรงหูหิ้วนะคะ งานตัวหมุดนะคะ จะหูหิ้วถอดไม่ได้นะคะ ตัวนี้จะ fix เลย fix ไปกับตัวอะไหล่เงินนะคะ งานสวยอะงานสวยมากนะคะ แล้วก็ หนังรุ่นใหม่นะคะ ก็จะ มีความ หนาแล้วก็นิ่มยืดหยุ่นกันการที่แบบว่าเป็นรอย จากเดิมนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นหนังคราฟที่รู้สึกมันมีความนิ่ม ยืดหยุ่น นะคะ อันนี้รอบๆกระเป๋า ตัวก้นกระเป๋าก็จะมีการเย็บ เหมือนอาทัวเลยนะคะ ที่แบบว่าป้องกันการที่แบบพอมันเสียดสี คือ เดิมๆเนี่ยมันจะไม่มีเก็บขอบแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันเสียดสีเนี่ยตรงผ้าใบเนี่ยมันก็จะยุ่ยแล้วก็ขาดง่าย ซึ่งเขาเสริมตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบว่ามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นและเป็นทรงนะคะ ทรงเหมือนอาทัวแล้วก็ ใต้กระเป๋า นะคะเป็นเดินได้คู่นะคะ งานรอบๆนะคะด้านหลัง โอเค เรามาดูภายในกระเป๋ากันเลยดีกว่า ก็ เหมือนปกตินะคะ ที่หัวซิปก็จะมีตัว ยางป้องกันมาให้นะคะ อันนี้จะเป็นหัวซิปแบบใหญ่นะคะ ภายในกระเป๋า โล่งๆเลยค่ะ อ่ะอันนี้ประวัติตัว Goyard นะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรนะคะ การเก็บงานเดิน ได้คู่ ทั้งสองฝั่ง ด้านในได้ไหมเนี่ย อย่าเลยเนาะ อย่ากลับเลยเนาะ สงสารน้อง อันนี้ก็คงเห็นกันชัดแล้วล่ะนะคะ ตรงก้นกระเป๋านะคะ ก็เป็นการเก็บด้วยหนัง calfskin นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้สวยเลยนะคะ เก็บเนียบมากได้ดูใกล้ๆเย็บสวยมากเลยค่ะ งานการเย็บของ Goyard นะคะ คือบอกเลยว่าแบบ เย็บฝีจักรคือฝีจักรช่องไฟต้องเท่ากันตลอดนะคะ ไม่มีแบบว่าความแบบว่า เอ้ย เดี๋ยวห่าง เดี๋ยวแคบอะไรยังไงนะคะ คือช่องไฟมันต้องเท่ากันตลอดจริงๆ
ด้านในขอบกระเป๋าก็จะมีสแตมป์นะคะ Goyard แล้วก็ สังเกตนะคะ ตัวสแตมป์จะมีความกริบเรียบเนียนนะคะ ส่วน Serial Number ก็จะอยู่ที่ตรงสายคล้องแขนด้านในค่ะ
ตรงกลางเนี่ยนะคะ จะมีทอคำว่า Goyard นะคะ คิดว่าทรงขนาดนี้นะคะ ก้นขนาดนี้หายห่วงนะคะ กระเป๋าตังยาวนะคะ พาสปอร์ตนี่มันสบายๆอยู่แล้วล่ะเนาะ โอเค ที่ใส่การ์ด ไม่สะใจ ล่มอีกสักคันหนึ่ง อุ๊ย แล้ว คือสูงพอสำหรับล่มพับด้วยอะค่ะ อุ๊ยรักอะ โอ้ยอันนี้ก็เพิ่งมาลองพร้อมๆกันนะคะก็เลยค่อนข้างโอ๊ย อุ๊ยรักเลยจริงๆค่ะรักมากเลยอะ เออน่ารักจังเลยอะจุอะไรเบอร์นี้อะไม่พอเอาอะไรอีกล่ะอะไหนลองหมวก <laughs> ลองหมวก จะดีเหรอ ซึ่งก็คงไม่ต้องแปลกใจกันแหละว่า หมวกแล้วอะ อะไรอีก ป๊อกกี้อีกสักกล่องจะเป็นอะไรไป คือบอกได้เลยว่าแบบว่าเหลือๆมากค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่คือแล้วแบบยังเหลือนะคะคือแบบว่า จะ มีสมบัติพัสถานอะไรมากกว่านี้อีกก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะจริงๆ จุมากแต่ที่รักที่สุดคือความสูงของกระเป๋าอ่ะใส่ร่มได้พอดีเนี่ยคือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ โหรักจริงๆอ่ะจุดนี้ประทับใจสุดละ เรียกได้ว่า จุสมใจอยากนะคะรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับ ตัวน้องกระเป๋าเวลาถือนะคะก็สารภาพเลยว่าตอนแรกที่เห็นในช็อปเนี่ยก็รู้สึกว่าใหญ่กว่าที่เราคาดไว้อยู่พอสมควรนะคะแต่พอเราใส่ของแล้วเนี่ย นี่ค่ะ ก็ เป็นระยะที่กำลังโอเคเลยนะคะที่สำคัญที่สุดกิ๊บชอบตรงความกว้างของตัวก้นกระเป๋าที่เขาแบบว่า ให้มีความกว้างได้พอดีกับอุ้งมือนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าคล่องตัวนะคะหรือจะใช้ตัวสายคล้องนะคะ นี่ทิ้งไปอย่างนี้หรืออย่างนี้อ้าวไปเก็บค่าแชร์กันเลยทีเดียวนะคะทรงนี้เนี่ยค่ะ ก็ส่วนตัวคิดว่าโอเคนะคะทั้งเป็นแบบ ลักษณะแบบยูนิเซ็กใช้ได้ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะก็คือแบบแต่ว่าถ้าสุภาพสตรีที่มีรูปร่างค่อนข้าง เล็กหรือว่าแบบว่า ตัวไม่ได้ใหญ่นะคะก็อาจจะแบบรู้สึกอาจจะใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ต้องไปลองเทียบดูนะคะแต่ว่าส่วนตัวกิ๊บก็ถือว่ากำลังดีเลยค่ะน้องกระเป๋า Conti นะคะก็มีขนาดอยู่ที่ 22 คูณ 24 แล้วก็คูณ 6.5 นะคะส่วนประวัติของเขานี่ที่เขาชื่อ Conti เพราะว่า เหมือนกับว่าได้มาจากว่าคำว่า Conti Dragon นะคะก็คือสมัยที่เป็นทหารราบกับทหารม้า ในยุค 319 นะคะ แล้วก็คือเขาจะมีแบบว่ามีกระบี่ใช่ไหมคะ แล้วก็มังกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัวสายที่จะต้องคล้องกับมือเนี่ยแหละ คือเป็นสัญลักษณ์ของทหารนักรบสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือที่มาที่ไปมี story นะคะดูรายละเอียดของงานเขาทั้งหมด ค่อนข้างชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบบว่าจากเดิมที่รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมแบบว่า Goyard คุณภาพการเย็บอะไรยังไงมัน drop ลงไหมหรืออะไรยังไง แต่พอรุ่นใหม่ออกมานะคะ เราได้เห็นถึงความประณีตที่กลับมามี detail รายละเอียดเหมือนเดิมเนี่ย เรารู้สึกว่าดีจังนะคะ ก็คิดว่าใบนี้ก็คุ้มนะคะตรงหัวใจนี่แหละที่แอบมีคุ้มนิดนึงแต่บางคนนะคะ บางคนที่เขาชอบว่าความแบบมีหัวใจอะไรประมาณนี้ก็300 ยูโรก็คงไม่ใช่ปัญหา <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนราคานะคะ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 900 กว่ายูโร ถ้ายังไม่มีหัวใจนะคะ แต่ถ้ามีหัวใจเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 กว่ายูโรนะคะสำหรับราคาณวันที่พฤศจิกา 20 พฤศจิกาปี 2023 นะคะ โอเค แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Goyard เขาโอเคค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการรีวิวน้อง Goyard รุ่น Conti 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 อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม nanni มีอะไรนะคะ แล้วรีวิวต่อไปจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะไม่อย่าพลาดนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ติชมอะไรยังไง พูดคุยกันได้เลยนะคะ ก็จะยินดีมากๆ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย